Camry สองจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เลขไมล์แค่แสนสองนะ ตัวนี้สวยๆครับ พร้อมกับราคาสุดพิเศษนะ ผ่อนแบบสบายๆครับ ภายในดูหรูหราเป็นเอกลักษณ์ของ Camry นะ ตัวเบาะเป็นสีน้ำตาลครับ สวยๆนะ พร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน คอนโซลด้านหน้าโคตรแจ่มครับ พร้อมกับมีที่ charger ให้แล้ว ตัวยางเป็นของ Goodyear นะ ปี สองพันยี่สิบ สามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลย ด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้ สี่ ตำแหน่งนะ ด้านหน้ามี สอง ครับ คันนี้สวยๆนะ ให้ดูสันเหลี่ยมของฝั่งขวาก่อนนี้คมสุดความเงาโคตรเงาครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับนะ แมนน้อยเพชรยนต์ครับ คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรี วันนี้ก็อยู่ในช่องของ MN Racing altis มือสองนะ แต่วันนี้เอา Camry มาให้ดูเพราะราคานี้โดนใจสุดเลย ราคานี้อยู่ที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะเลขไมล์อยู่ที่แสนสองครับ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะ นี่คือ Camry ครับ สองจุดศูนย์ ตัว G คันนี้สวยๆครับ ด้านในก็โคตรสวยภายในนี้แจ่มๆเลยนะ ราคาผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่น บาท ต้องการคนเงินเดือน หมื่นแปดพัน ขึ้นนะ ซื้อคนเดียวจบครับ ผ่อนประมาณหมื่นต้นๆนะหมื่นประมาณ อ่าหมื่น หมื่นพันอ่าประมาณหมื่นพันประมาณนี้เลย ผมคิดดอกเบี้ยปกติให้เลยนะในส่วนนี้ พร้อมกับป้ายทะเบียนสวยๆครับ ไม่ต้องไปประมูลนะ สองกตครับ เก้าเก้าเก้าสี่ ครับอ่าเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วนะ ให้ดูแสงที่กระทบกับตัวรถนี้เงาสุดเลยครับ ตัวนี้ก็ จะมาในส่วนของตัว Camry นะ ว่าจะมาเทียบกับตัว Altis ว่ามันราคามันใกล้เคียงกันกับตัว New แต่คันนี้ได้เป็นรถผู้บริหารเลยนะ ไม่ใช่สไตล์ผู้บริหารนะ เป็นรถผู้บริหารเลย คันนี้มาพร้อมกับดวงตาเอกลักษณ์ของ Camry อยู่แล้วนะ มีไฟโปรเจคเตอร์ครับ พร้อมกับตัว แอล อี ดี สี่ ดวงเรียงกันนะ สวยๆ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อย เซ็นเซอร์ สอง ตำแหน่งด้านหน้านะ ด้านหลังเขามี สี่ ตำแหน่งเลย เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็เป็นรถของผู้บริหารเป็นคันสีบรอนซ์นะ อ่า สวยๆครับ ตัวนี้ได้เครื่องเป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะ เป็นเครื่องที่อึดถึกทนที่สุด อัตราประหยัด อัตราการประหยัดน้ำมัน ขออภัย เอฟ ซี อัตราการประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ กิโลต่อลิตร แต่ถ้าวิ่งทางไกล ตัวเครื่องยนต์ของเขา สองจุดศูนย์ เนี่ยจะประหยัดกว่า แต่ถ้าวิ่งในเมืองก็จะอยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า กิโลต่อลิตรนะ คันนี้เหมาะสำหรับวิ่งทางไกลเลย สบายๆเลยคันนี้ อัตราการประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลต่อลิตรนะ โอเค มาในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะ ตัวรับลม แอโรไดนามิก เขาก็ทำมาดีนะ อยู่ในสภาพดีเป็นสีดำด้านคันนี้สวยๆครับ ตอบโจทย์สุดแล้วใครที่ต้องการรถนะ สวยๆครับ มาพร้อมกับยางกู๊ดเอียร์นะ ปี สองพันยี่สิบ แล้ว อ่า สามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลย แต่ถ้าใครอยากได้ยางใหม่บอกผมเดี๋ยวผมจัดการให้นะอ่าแต่ผมดูแล้วตัวยางยังสามารถใช้งานได้อีกยาวๆนะอ่าให้ดูอ่าร่องพวกนี้ก่อนก็ถือว่าโอเคเลย แต่ถ้าใครไม่ชอบบอกผมเดี๋ยวผมจัดการให้เปลี่ยนให้นะ พร้อมกับตัวโช้คครับอ่าการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิม มาร์คชมพูจากภายในเห็นไหม เดิมๆครับจากโรงงานการยาซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิม ย้ำอีกทีว่าสามารถฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนประมาณหมื่นพัน อ่าผ่อนประมาณหมื่นพันผมคิดดอกเบี้ยพิเศษให้เลยนะไอ้ดอกเบี้ยปกติให้ก่อนนะ แต่ลูกค้าถ้าเครดิตดีรับดอกเบี้ยพิเศษได้ สองจุดเจ็ดเก้า ค่างวดก็จะถูกลงมาอยู่ประมาณหมื่นต้นๆเลยคันนี้นะสวยๆครับอ่าโอเค แล้วก็มาในส่วนของกระจกนะอ่ากระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ไม่มีรอยของการเฉี่ยวมอเตอร์ไซค์อะไรทั้งสิ้นนะ ไม่มีนะสันเหลี่ยมนี้คมๆเลย เป็นรถปลดระวางนะ เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะอ่าของบริษัทสยามนะ อ่าเอกชนอ่าเอกชนคันนี้เป็นรถเช่า เป็นรถเช่าในหน่วยงาน รถพวกนี้มันดียังไงเขาเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วนะ หมดปัญหาเรื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องต่างๆนะ เรามี warranty เรื่องนี้น้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะ ก่อนออกก่อนส่งให้ลูกค้า ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ตัวใหม่นะ เป็น วี วี ที ขีด ไอ ดับเบิลยู อ่า นะนี่เขามีมาให้แล้ว แต่ถ้าเป็นถ้าเป็น Altis เขาจะไม่มี W ตรงนี้ยังเป็นบล็อกตัวเก่าอยู่ แต่ตัวนี้จะเป็นบล็อกตัวใหม่แล้วเป็น Camry สองจุดศูนย์ อ่ามาพร้อมกับมือจับโครเมียมสวยๆครับ ไม่เหลือง อ่าไม่เหลืองไม่ลอกนะ โครเมียมแท้ชุบจากโรงงานเลย แล้วก็ตัวกระจกนี้ก็เป็นกระจกปั๊มดำโตโยต้ารอบคันผมเดินดูให้แล้วนะ ไม่ใช่กระจกเทียบมาแน่นอน พร้อมกับตัวฟิล์มมาในขนาดประมาณ สี่สิบ นะ ไม่บางเกินไปครับ ขับตอนคืนนี้สบายสบายเลย อยู่ในสภาพดีเหมือนกัน ภายในให้ดูก่อนความหรูหราของเขานะ เป็นรถผู้บริหารเลย ขับแล้วดูภูมิฐานยิ่งขึ้นนะ ตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าหน้าคู่นะอ่าพร้อมกับตัวนี้ นะ เบาะคนนั่งข้างเขาจะมีตัวนี้ให้สำหรับคนขับนะ สามารถกดกดได้เลื่อนได้พับได้นะแบบผมนะอ่าเลื่อนได้ปกติเลย เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นถึงจะรู้นะ แล้วก็มีระบบอ่าตัว Wireless Charger ให้ มีมาให้พร้อมนะอ่ามีมาให้พร้อมตัวปุ่มเปิดเขาก็อยู่ตรงนี้ สภาพตรงนี้คอนโซลเป็นลายไม้ให้ความหรูหราสปอร์ตนะอ่าภายในเป็นลาย Kevlar อ่าภายในเป็นลาย Kevlar นะสวยๆแอร์แบ็กเจ็ดตำแหน่งนี้ความปลอดภัยเขามีให้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันอ่าก่อนจะไปดูฝั่งนู้นเรามาดูล้อก่อนนะอ่า ล้อเป็นล้อแม็กอัลลอยนะขอบ สิบหกอ่าขอบ สิบหก มาในขนาดยาง สองหนึ่งห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก แม็กยังอยู่ในสภาพดีเลยตัวนี้ได้เป็นดิสหน้าดิสหลังแล้ว พร้อมกับตัวโช้คภายในนะ ภายในซุ้มล้อให้ดูก่อนนะ อ่าเขาจะเป็นโช้คสปริงนะทั้งหน้าและหลังเลยการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติแน่นอนความนุ่มนวลนะของเขานะผมบอกเลยว่าโคตรนุ่ม อ่าโคตรนุ่มนะขับทางไกลขับอะไรนี่สบายแน่นอนนิ่งๆเลยภายในนี่เงียบมากอ่าเวลาขับทางไกลไม่มีเสียงลมไม่มีเสียงอะไรเลยนะคันนี้ตอบโจทย์สุดแล้วใครที่ต้องการนะรีบติดต่อโทรหาผมเลยป้ายทะเบียนก็สวยด้วยครับนะเก้าเก้าเก้าสี่นะเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยครับสี่ตำแหน่งนะความปลอดภัยเขามีมาให้พร้อมแล้วนะด้านหลังไม่มีชนหนักมาแน่นอนให้ดูเลยนะสภาพของกันชน เพราะรถที่นี่คัดเกรด A ล้วนๆนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาเอามาขายลูกค้าเราไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนทำแล้วทำเสียลูกค้าเราไม่ทำเพราะเพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบสี่ ปีนะ ด้วยแบรนด์ของเขานะเขาทำมาขนาดนี้แล้วเขาไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนนะแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะเป็นที่ของเพชรยนต์นะเขาเปิดมา ยี่สิบสี่ ปีไม่ใช่ที่เช่าเหมือนเต็นท์เล็กๆนะมีไฟแนนซ์รอทำไฟแนนซ์อยู่ สิบสอง ไฟแนนซ์เลยนั่งรอทำที่บริษัทเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อหลังฝั่งขวาครับตัวล้อแม็กอัลลอยอยู่ในสภาพดีเลยอ่าแล้วก็ภายในซุ้มล้อให้ดูก่อนนะ เขาจะไม่ใช่โช้คแบบว่าเป็นเป็นโช้คอ่าน้ำมันเป็นโช้คลมเหมือนเหมือนตัวอัลติสนะเขาจะเป็นโช้คสปริงเลยบวกกับอ่าตัวกระบอกอ่ากระบอกไฮดรอลิกนะเขามีมาให้ความนุ่มนวลเขาจะแตกต่างกันมาก แตกต่างกันมากกับอัลติส แต่คันนี้ตัว Camry สองจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะผมว่าตอบโจทย์สุดแล้วนะเพราะราคาก็ไม่ได้หนีกับตัวตัวนิวมากตัวนิวราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสองเก้า แต่ตัวนี้ ห้าห้าเก้า นะผมว่าตอบโจทย์สุดแล้วนะแล้วก็ภายในกว้างขวางมากนะกว้างขวางมากเป็นเบาะสีน้ำตาลเข้มนะออกแดงๆนิดนึงตัวเบาะอยู่ในสภาพดีเลยไม่ขาดไม่ยุบตัวนะพร้อมกับแอร์อ่าแอร์ของโซนด้านหลังนี้ก็ สามารถปรับแยกแยกกันได้นะอ่าแยกกันได้ตัวนี้เย็นๆครับตัวนี้เย็นๆนะแล้วก็ตัวเบาะตรงนี้น่าน่าจะเห็นกัน ก็สามารถกดปรับได้อ่ากดปรับได้ปกติเหมือนเดิมเลย ไม่มีเสียงอีดแอดอีดแอดแน่นอนแล้วก็เลื่อนไปด้านหน้าได้ปกติเลยคันนี้สวยๆตอบโจทย์สุดนะแล้วก็ด้านหลังมาพร้อมกับลำโพงนี้บอกเลยว่าเสียงแจ่มมากนะแล้วก็ตัวกำมะหยี่ยังอยู่ในสภาพดีครับสภาพของหลังคา นะขาวๆไม่มีรอยคราบเหลืองไม่มีรอยของยันมหาอุดนะให้ดูก่อนอ่าให้ดูก่อนพร้อมกับตัวคอนโซลตรงประตูด้านหลังมีม่านมาให้พร้อมแล้วอ่า มีม่านมาให้พร้อมแล้วอันนี้ไม่ใช่ม่านเอาไปแต่งเองนะ อันนี้ม่านจากอ่าทางโตโยต้าเลยจากโรงงานเขามีมาให้แล้วก็สภาพของตัวยางยังสามารถใช้งานได้ปกติอีกยาวๆเลยนะผมขอแกะอันนี้ให้ดูนะอ่าแกะให้ดูนะ อ่า เป็นสีเดียวกันกับตัวถังนะอ่าตัวกระดูกงูนะให้ดูก่อนนะแต่ไม่เคยมีใครเปิดหรอกผมเปิดให้ดูผมกล้าเปิดให้ดูเลยเพราะว่าคันนี้ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะแล้วก็มาในส่วนของล้อหน้าฝั่งขวานะตัวล้อแม็ก อลอยอยู่ในสภาพดีเลยเป็นแม็กขอบ สิบหก นะ ภายในซุ้มล้อให้ดูก่อนนะตัวโช้คตัวอะไรจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิม คันนี้เดิมๆเลยเป็นรถของบริษัทอ่าสยามนะ เป็นรถเช่าของบริษัทสยามอ่า คันนี้ตอบโจทย์สุดเพราะว่าไมล์น้อยมากไมล์แค่แสนสองนะรถปี สองพันสิบเจ็ด ที่นี่การันตีเรื่องไม่มีการกอไมล์แน่นอนผมรับประกันได้นะในส่วนนี้มาพร้อมกับประตูฝั่งคนขับนะหาให้ดูก่อนตัวยางไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยางจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบดูสันเหลี่ยมพวกนี้อยู่ครบปกติเหมือนเดิมแล้วก็ตัวคาน A นะสีนี่เป็นสีเดียวกันกับตัวถังเลยตัวบานพับบนบานพับล่างยังอยู่ในสภาพดีตัวท่อหดเก็บสายไฟอยู่ในสภาพดีปกติเลยแล้วก็ที่ผมเคยบอกไปอยู่ฝั่งนู้นนะตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะแปดทิศทางเลยนะ ทั้งคู่นะหน้าคู่เลยนะแล้วก็มีตัว ลูกเล่นให้นะหมวดกันลื่นให้แล้วก็หมวดพับกระจกปรับกระจกไฟฟ้าแบบออโต้เขาก็มีมาให้แล้วก็ กดปลดล็อกนะปลดล็อกจากรีโมทแล้วก็ตัวนี้ก็จะพับออกโดยอัตโนมัติให้นะในส่วนนี้โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้ามาด้านในนะขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ได้ดูกัน อ่าเสียงนี้นุ่มๆเลยเสียงนี้นุ่มๆเลยเครื่องนี้แน่นๆนะแล้วก็ตัวแอร์เปิดมาเย็นเลยนะ พร้อมกับหน้าจอทรงสปอร์ตนะอ่าตรงกลางของเขาก็เป็นแบบอ่าแบบดิจิตอลอ่าแสดงเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสาม กิโลโคตรน้อยครับ น้อยมากนะเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่าเลื่อนออกให้ดู จะได้เห็นกันชัดๆนะอ่าส่วนระบบควบคุมตรงนี้นะตรงประตูฝั่งคนขับนะก็สามารถควบคุมแบบอ่าออโต้ได้ก็จะเป็นออโต้ทั้งสี่บานเลยนะก็เขาให้มา โอเคเลยนะอ่าตัว Camry ก็คือจัดออปชั่นจัดมาเต็มอยู่แล้วในส่วนนี้แล้วก็ ตัวนี้นะตัวเบาะมี memory card ให้เรียบร้อยแล้วสามารถเซตเบาะหนึ่งเบาะสองได้นะก็สำหรับอ่า <laughs> สำหรับคนที่ คนที่อ่ามีมีแฟนนะแฟนนั่งตรงนี้นะแฟนคนที่หนึ่งก็อ่าผมขออธิบายแบบง่ายๆนะแฟนคนที่หนึ่งต้องการเบาะแบบไหนนะเราก็กดเซตได้เลือกเบาะได้ อ่าเขาก็จะเลือกมานะ อ่า แฟนคนที่สองต้องการแบบอันที่หนึ่งเขามี memory card ให้เรียบร้อยแล้วอ่าเขาก็เลื่อนเข้ามาให้แบบปกติเลยอ่าสามารถเซตได้ สามารถเซตได้นะแฟนคนที่หนึ่งแฟนคนที่สองก็เข้าใจเปรียบเทียบเนาะ โอเคครับ มาในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคอนโซลด้านหน้านี่ก็อยู่ในสภาพดีเลยไม่มีรอยของแดดเลียนะพร้อมกับเดี๋ยวผมขอเลื่อนเบาะออกก่อนนะ ผมน่าจะเป็นแฟนคนที่สามเพราะผมขาผมยาว โอเคผมขออนุญาตซูมออก มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction ครับ ตรงนี้ควบคุมของเครื่องเล่นนะ แล้วก็มีในส่วนของตรงนี้ควบคุมของตัวหน้าจอแสดงผลข้อมูลนะ แล้วก็มีหมวดตรงนี้ให้สำหรับล็อกความเร็วนะ ล็อกความเร็วแบบ auto เขามีมาให้แล้วนะในส่วนนี้ แต่ paddle shift เขายังไม่มีให้นะ แต่เขามีตรงนี้ให้นะ ตัว S หมวดสปอร์ตนะสำหรับ manual นะ กด หนึ่ง กด สอง หก speed หก speed นะ auto หก speed นะ แล้วก็มีตัวปุ่มตรงนี้นะ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ แล้วก็ไปดูด้านหลัง อ่า คันนี้มีม่านด้านหลังให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดปิดเอาลง อ่า Camry เขาทำมาดีนะ พร้อมกับระบบแอร์แบ็กหน้าคู่ เจ็ด ตำแหน่งรอบเลยนะ อ่าหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อยู่ตรงไหนครับ เจ็ด อยู่ด้านล่างนี้นะ เจ็ด อยู่ด้านล่างนี้นะ ฝั่งคนขับ โอเคครับ ที่เก็บของสัมภาระที่วางแก้วมีมาให้พร้อม ตรงนี้เปิดมา อ่า เป็นช่อง ยู เอส บี ให้มี ดี ซี สิบสอง โวลต์ให้ สามารถใช้งานได้ปกติ แต่ผมไม่ขออนุญาตเปิดเครื่องเสียงให้ดูนะครับ เดี๋ยวช่องผมบินนะ ติดลิขสิทธิ์เพลงมา โอเค แล้วก็ตรงนี้ที่เก็บของกว้างขวาง ตรงนี้สำเนามีให้ครบนะ แต่ผมไม่ขออนุญาตเปิดให้ดูนะ แต่ถ้าใครต้องการอยากดูติดต่อผมมาโดยตรงได้นะ เบอร์กับไลน์อยู่ด้านล่างแล้ว คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นหนึ่งสบายๆเลยนะ ตัวเบาะก็ที่ผมเคยบอกแล้วเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่แล้วก็เข้าทรงนะ เข้าทรงรับรูปนะ เบาะนี้นั่งสบายมากนะ มี charger ให้พร้อมเป็น wireless charger ให้ ที่เก็บของนี้ใหญ่กว่าอัลติสแน่นอน คันนี้ตอบโจทย์สุดใครที่ต้องการนะ เขามีมาให้พร้อมแล้ว ตัวด้านบนอ่าเปิดไฟ กดไว้ เปิดประตูออกไฟติดนะอ่าแล้วก็ตรงนี้เปิดหน้าคู่ให้แบบ auto หรือจะเปิดเดี่ยวก็ได้ ฟังก์ชันเขาจัดมาเต็ม ตรงนี้เป็นที่ใส่แว่นนะ เขามีมาให้พร้อมสภาพหลังคานี้สวยๆเลย ตรงนี้เปิดลงมา เปิดปุ๊บไฟติดปั๊บนะ มีกระจกให้พร้อมนะ ทั้งสองฝั่ง ทั้งสองฝั่งใช้งานได้ปกตินะ คันนี้ฟรีดาวน์มาเลย คนเงินเดือน หมื่นแปดพัน ขึ้นนะ ซื้อคนเดียวจบคันนี้สวยๆ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอ่าที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันนะ แล้วก็ตัวห้องเครื่องกันนะ รีบติดต่อโทรหาผมเลยนะ แมนน้อยเพชรยนต์ครับ คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะ ตัวนี้ตัวฝากระโปรงไม่มีชนหนักมาแน่นอน ให้ดูสันเหลี่ยมของพวกนี้กับตรงนี้นะที่ผมเคยบอกนะ ตรงซิลิโคนตรงนี้นะต้องเป็นร่องการใช้งานนะ ถ้ากลมๆมาแสดงว่าคันนั้นทำมาใหม่ เพราะว่าเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด แล้วต้องมีการใช้งานมานะอ่าต้องเป็นร่องตรงกลางอยู่ในสภาพดีปกติเลย ไม่มีชนหนักมาแน่นอน แล้วก็ตรงขาตรงนี้เขาหุ้มมาแตกต่างกับตัว Vios หรือตัว Altis แน่นอน เขาจะหุ้มเก็บเหล็กนะ ตัวเหล็กตัวนี้ก็ไม่มีการหักไม่มีงอไม่มีต่อไม่มีเชื่อมนะ แล้วก็ตัวหัวน็อต ผมขอเปิดอนุญาตเปิดให้ดูนะ หัวน็อตนี่คมกริบสีไม่แตกไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนทั้งสองฝั่งเลย คันนี้การันตีได้ว่าไม่มีชนหนักมาแน่นอน ไม่มีชนเลยแหละนะคันนี้นะสวยๆครับแล้วก็เปิดมา อ่าเปิดมานะล้ออะไหล่มีให้ครบครับอ่าเป็นล้ออะไหล่แม็กอัลลอยนะอุปกรณ์ถอดล้อมีมาให้ชุดแม่แรงมีให้นะ ตัวนี้เป็นยางของบิสโตนนะสวยๆครับ แล้วก็ที่เก็บของเขาก็ดูดีเลยดูดีเลยตรงนี้ก็สามารถห้อยได้นะอ่าห้อยได้ตรงเป็นเป็นแบบนี้อ่าเป็นแบบนี้ตรงนี้คืออะไรครับนะเขาสำหรับห้อยนะเปิดมาเอาลง ปิดลงอ่าแล้วก็ที่เก็บสัมภาระนี้กว้างขวางอยู่แล้วนะเป็นเอกลักษณ์ของอ่า Camry เลยในส่วนนี้นะเก็บของใส่กระเป๋า big size ได้สี่ใบพื้นที่เหลือๆด้วยนะความสะดวกสบายก็ถือว่าโอเคเลยเป็นรถผู้บริหารนะขับแล้วดูหรูหราดูภูมิฐานยิ่งขึ้นนะ ใครที่ตามตามหารถอยู่นะ คันนี้เลยตอบโจทย์สุดแล้วเพราะอะไรนะขับแล้วเพิ่มฐานะตัวเองยิ่งขึ้นนะ อ่าคนที่มีครอบครัวต้องการรถแบบ SUV รถครอบครัวนะคันนี้ตอบโจทย์สุดครับ สวยๆ นะรีบติดต่อโทรหาผมเลยฟรีดาวน์ได้ครับผ่อนประมาณหมื่นหนึ่ง คนเงินเดือนหมื่นแปดขึ้นนะมีสลิปเงินเดือนคนเดียวซื้อจบมาหาผมเลยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องนะอ่ามาดูที่ฝากระโปรงก่อนเขาจะไม่ใช่ตัวขาเอาขึ้นมาเกี่ยวนะแต่เขาจะเป็นโช้คให้เลยนะตัวโช้คนี้อยู่ในสภาพดี อ่าตัวโช้คนี้อยู่ในสภาพดีไม่มีรอยของการน้ำมัน อ่าตัวแตกออกมาไม่มีนะ แล้วก็ตัวฝากระโปรงนี้ตีตาโตโยต้ามาอ่าเป็นฝากระโปรงแท้อยู่แล้วตัวขายึดหัวน็อตนี่คมกริบทั้งสองฝั่งนะให้ดูก่อน อ่าแล้วก็ตัวซุ้มตรงนี้นะเป็นซุ้มโช้คนะอยู่ในสภาพดีจุดเม็ดอาร์คนะอ่าอยู่ครบปกติแล้วก็การแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติทั้งสองฝั่งเลย ตัวเครื่องนี้เป็นเครื่องบล็อกใหม่แล้วนะเป็น วี วี ที ขีด ไอ ดับเบิลยู นะ เครื่องบล็อกตัวนี้ใหญ่มาก หมดปัญหาเรื่องเครื่องฮีทแน่นอนเพราะหม้อน้ำเขาก็ใหญ่เหมือนกัน อะหม้อน้ำยันด้านล่างนะตัวคีบไม่มีล้มนะแล้วก็ตัวขายึดนะ อะไรต่างๆนะยังอยู่ในสภาพดีเลยแต่ทำไมตรงนี้เป็นอ่ามีรอยประแจครับเขามีการเปลี่ยนแบตนะทุกระยะอยู่แล้วนะสองปีเปลี่ยนมันก็ต้องมีบ้างมีจุดเดียวที่มีการเคยถอดน็อตคือตัวขายึดแบตเตอรี่นะอ่าเพราะว่าต้องมีการเปลี่ยนแน่นอนเพราะว่าแบตเตอรี่มันมีการเสื่อมสภาพนะ การเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีเลยแล้วก็ตัวเครื่องไม่มีรอยคราบน้ำมันเครื่องนะตัวใด ตัวไดสตาร์ทนะเห็นทองแดงไหมนะไม่มีคราบของเขม่าของแปรงถ่านแน่นอนคันนี้ตอบโจทย์สุดแล้วนะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแรงม้า ลื่นปื๊ดปาดแน่นอนขับทางไกลสบายๆหายห่วง คันนี้ตอบโจทย์สุดนะ ใครที่ต้องการนะรีบติดต่อโทรหาผมเลยนะ แมนน้อยเพชรยนต์ครับ คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันนะ ก็ฝากช่องผมด้วยครับ MN Racing ครับ อัลติสมือ สอง วันนี้ก็มี Camry สองจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด นะ ราคาขอย้ำอีกทีนะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับ ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่น สบายๆเลย อ่า โอเค เลขไมล์แค่แสนสองครับ สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ